เมื่อใบกลับมาบ้านหลังเลิกงานแล้วเจอเจ้าตัวเล็กยืนรอรับอยู่ แล้วอยู่ๆนางก็เข้ามาบอกว่ามัมมะโออยากเจาะหู
เอาค่ะ เราจะไปไหนนะ
เราไปเจาะหู
ห้ามร้องนะ
โอเค
โอเค ไป
ก็มาทำหน้าอ้อนขออนุญาตเจาะหูขนาดนั้นหม่ำมาก็ต้องตามใจแล้วปะแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเมืองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาร้านเจาะหูให้เจ้าออกัน แล้วเราก็ได้เดินมาเจอร้านนี้ค่ะ เขารับเจาะหู ตอนแรกใบก็แอบตกใจนะที่เจ้าออเดินมาบอกว่าอยากเจาะหู แต่นางก็เล่าให้ฟังว่าเห็นเพื่อนๆที่โรงเรียนเจาะกันมาเต็มเลยอะนางก็เลยอยากเจาะบ้าง แล้วตอนนี้ทางร้านก็ได้ให้เราทำการเลือกต่างหูที่เราจะใช้กันนะคะ ซึ่งต่างหูในกล่องนี้ก็จะเป็นของแท้นะทุกคนไม่ระคายเคืองค่ะ เหมาะกับการใช้เจาะหูเป็นครั้งแรก เจ้าออของเราก็ตื่นเต้นและดีใจสุดๆ เลือกต่างหูไม่ถูกเลย
วันนี้อะสีขาว
สีขาวไข่มุกเหมือนหม่าม้าเนี่ยนะ ใช่เหรอแล้วเอาเหมือนหม่าม้าเหรอ
สรุปสุดท้ายเจ้าออก็ได้เลือกต่างหูเหมือนของใบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนดูดิ แต่ก็น่ารัก ใส่เหมือนกันคู่กันไปเลยค่ะ หลังจากเลือกต่างหูเสร็จทางร้านก็ให้เจ้าออมานั่งรอที่เก้าอี้นี้นะคะ เตรียมพร้อมที่จะเจาะหูกัน ตอนนี้เจ้าออของเราก็ตื่นเต้นขั้นสุดไปเลยค่ะ แล้วสักพักพี่ก็เอาปากกาเนี่ยมาล่างไว้ที่หูเจ้าออแต่วิธีการหลังจากนี้ใบไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้ ก็เลยเก็บรูปมาฝากแทนค่ะ เริ่มจากการเช็ดทำความสะอาดล่างแล้วก็เจาะหูแล้วดูหน้าเจ้าออดิ
ไหนเมื่อกี้ใครร้องไห้ มีคนร้องไห้ไม่เป็นไรค่ะลูกว้าว สวยจัง โอเค พร้อมไหม พร้อมไหมอีกข้างหนึ่ง
เราก็ตามนั้นเลยค่ะ เจ้าออร้องไห้ โอ๊ยน่าสงสาร เข้าใจเหรอว่าตอนแรกมันจะเจ็บ แต่นางก็ทนได้ เจาะมาได้ทั้งสองข้างเลย หลังเจาะเสร็จก็มีร้องไห้งอแงอย่างที่เห็นเลยค่ะ โอ้ยนะ เจ้าออของหม่าม้าเก่งที่สุดแล้ว แล้วหลังจากผ่านไปได้สักพัก
หายเจ็บแล้ว
หายเจ็บแล้วเหรอ โอ้โหสวยมากเลยค่ะลูกโอ้โหสวยมาก <laughs> เอาดีใจเปล่า
และเนื่องด้วยวันนี้เจ้าออของเราเก่งมาก ใบก็เลยให้รางวัลโดยการซื้ออมยิ้มใหญ่ให้ไปเลยค่ะหนึ่งอัน